พร้อมไหม พร้อมนะ
อ๋อนี่เป็นหนึ่งในผู้บริหาร
อืมอืม
ของทีม อาร์ เอ็ม ไอ
ใช่
ย่อมาจากอะไร อาร์ เอ็ม ไอ เนี่ยคุณเคยบอกทีผมจำละ
ผมก็จำไม่ได้ละ ไปถามไปถามอาร์ตี้อ่ะโอเค
ไปถามไปถามเขาหน่อยนะ R นั่นจะเป็น Racing ใช่ไหม
ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
M ก็คือเงิน I นี่คือกู Racing เงินกู
<laughs> ครับ
เออ
เพชรสถาวรวงศ์ครับ หมายเลขสามสิริผลลิโพ เค สี่สิบห้า Racing Team น้องเพชรก็บอกว่าวันนี้อยู่แถวผมจะอยู่นานๆ คอยดูแล้วกัน กับ Honda Brio คันเก่งของเขาครับ ตามต่อมาด้วย Liqui Moly ครับ ชุดใหญ่เลยคราวนี้จัดมาเต็มๆเลยสำหรับความสวยความงามของหล่อน
อุ้ยลวงลึก
หมายเลข ห้าสิบห้า ครับ เฟื่องปวิน
ฮะอาจารย์เพื่อนเขาเหรอ
อาจารย์เฟื่องการันตี เมื่อวานนี้ไปการันตีเข้าไปกับ ยี่สิบสอง นะฮะอ่าวันนี้อย่าอย่าอย่ายี่สิบสองเลยนะ รู้ไหมเออ อาจารย์เฟื่องวันนี้พร้อมครับนี่ครับ
พร้อมมาก
พร้อม กองของเราไปต่อครับ มาที่หมายเลข หกสิบสี่ ครับ สิทธิรนพรหมสมบัติครับ นี่ครับน้องของโยครับ ก็พร้อมเหมือนกัน สบายๆ เมื่อกี้นี้ลูกพี่ได้ไปอันดับสอง เดี๋ยววันนี้ขออันดับหนึ่ง Super Eco ละกันอ่า
ครับ ผมขำนะที่เขาขึ้นมาว่าเราสองว่าผมอะ
ครับ
พากให้หลานพัง
<laughs>
เออเขาแสดงว่าเขาไม่หลับไม่นอนอเมริกาตอนนี้
เขา เขาดูพี่อยู่ตอนนี้อเมริกาก็สี่ทุ่มครึ่ง
เออ ใช่ไม่หลับไม่นอน
ครับ
มาว่าว่าผมอีกอะ
ครับ สามสามครับจักรพันธ์ดวีครับเมื่อวานวิ่งดีมาก วันนี้ก็คงจะดีเหมือนเดิม
เราน่าภูมิใจนะเสียงเราไปถึงอเมริกานะ
แน่นอนดูกันทั่วโลกครับผ่านระบบ live streaming
เขาเปิดจาก เว็บไซต์ใช่ไหม
World
อินเทอร์เน็ต
Internet ฮะ
อีกทีนี้
Thailand Super Series dot net slash live ดูได้เลย
World Wide Web เนี่ยนะ
ใช่ครับ ต่อมาครับนี่ครับ สุรชัยหลุยประเสริฐครับ หมายเลข ห้าสิบสาม Alpha Factory ก็นอนโรงแรมเร็วกว่าเรา
ใช่ไหม
อ่า
เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าทีมงานเข้ามาแต่เช้าเลย
ก็ตื่นเช้ากูเห็นเนี่ย
เห็นนะเห็นนะ ไปสามนาทีครับ ต่อมาครับนรินทร์ครับ หมายเลข ยี่สิบหก ครับ จาก B Quick ครับ ชุดใหญ่
จ้า
มาเพื่อจะให้ B Quick นั้นอยู่ในสนามนานๆ
คืองี้ บีควิกเนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์บริการเรื่องยางเรื่องอะไรแล้วนะ
อืม
เขายังให้การสนับสนุนเรื่องการ
ครับ
แล้วก็ส่งรถแข่งต้องบอกว่าตอนนี้ทีมแข่งใหญ่ๆนะ
ถูกต้อง ครับ
บีควิก Racing Team เนี่ย
ครับ
เป็นทีมแข่งรถอีกหนึ่งทีมที่มี
อ่า
ศักยภาพสูงเลยนะ
อ่า
โอ้โหซาลาเปาข้างไปรษณีย์เว้ย บุรีรัมย์
ครับ มีคนฝากมาอีกคนแล้วพี่
อีกแล้วเหรอ
อ่าจำวลิตอรยับได้ไหมปิกอัพ
อ่า
เขาบอกว่าชื่อทีมเขาชื่อ ที ดี Racing ใช่ไหม
อ่า
เป็นชื่อทีมที่พี่รู้จักดี
อุ้ยชลบุรีอ่ะ
ตีดีเซล
เมื่อหลังรู้จักแล้วรู้จักรู้จักรู้จัก
ทีดีเซลเขาบอกว่าที่พี่เขาเคยซื้อลอดช่องไปฝากกับพี่เดช
ผม
<laughs> โอ้โห
ใช่ใช่
ขนาดนั้นเลยละเอียดขนาดนั้นเลย
อ่ะผมก็ยังพากงานตีดีเซลเนี่ย
อ่าจ้ะ
ชลบุรี
ตามนั้น
เป็นมือเซ็ตมือจูนเลยนะ
ครับผม
ขวัญใจของทีม
ครับ
แล้วแล้วช่างเล็บช่างคิ้วมาไหม
มาสิ
มานะ
ต้องมาต้องมา
ลูกมาขึ้นแม่แรงไหม
มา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 
ผมเป็นลูกขึ้นแม่แรงนะ
ใช่ครับ ใช้แรงงานลูกฮะ
<laughs>
เบอร์ยี่สิบห้าครับ บี Quick Racing อีกคันหนึ่งครับ
อ่า
เอาละยังมีเวลาครับมาดูยาริสต่อครับนี่
นี่คันเดียวเลยคันเดียวเลยสมายเบอร์สามห้า
All New ยาริส สามสิบห้าครับ ยาริสคันนี้นะครับอ่าธนินชวัน
ครับ จ้า
สมายบายตู่หนึ่ง เอ็น แซด
เอาแล้วสิ
อ่าครับ
start engine หรือยัง
ขึ้นแล้วครับหนึ่งนาที one minute ครับ
โอ้เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
start engine ครับ ต่อมาที่เบอร์สี่สิบห้า สี่สิบห้าครับ คุณนัทครับ นี่ครับโบกไม้โบกมือเต็มที่ครับ ดี เอ็น เอ จี ที Tuning ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วครับ
ครับ
ใครที่ไม่ติดนี่ก็ถือว่าดวงไม่ค่อยดีครับ
เอ้ยเขาเรียกภาษาภาษาไทยประโยคเดียวเลย
ว่า
สวย
สวย ไปสิบห้าวิครับ
เดินไปกลับมันก็พอดีเลยนะสิบห้าวิเนี่ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ เพราะว่ายาวไง
ครับ
กิจยาวกว้าง
ขายาวเหรอ
กว้างสิบสองเมตรอะพี่คิดดู
อันนั้นเดินอ๋อได้ครึ่งเดียวอ๋อรีบรีบรีบกลับรีบกลับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
พอแล้ว พอแล้วเออ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย
เลยไปไม่ได้กลับเลยนะ
ครับ ก็เดินเก้าละวิอะพี่
อ๋อ
เออเขาคำนวณมาดีครับ
มาเจ็ดกับเจ็ด
ครับ
พอดีเลย
พอดีเป๊ะ
แล้วการเดินต้องซ้อมเดินด้วยนะ
ใช่ครับ กว่าจะมาเป็น ที เอส เอส เลยได้ได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาฮะต้องฝึกซ้อมกันด้วย
ใช่ นอกจากถูกคัดยังไม่พอนะถูกเลือกอีก
ครับ ทั้งคัดทั้งเลือก
อืม
รุ่นนี้ขับกันน้อยๆครับ หก รอบสนามพอครับ แต่ว่าตอนนี้คือการ warm up lap หนึ่งรอบก่อน
กับ
มีแจ้งมาว่าเสียงพี่ลูกน้ำเบา อาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดเกาะไมค์ก็ได้
ไม่ไม่ผมอาจจะพูดเบาไง
อ๋อ พี่อาจจะพูดเบา ผมพูดหนัก
เสียงผมอาจจะหมดแล้วลมเริ่มเสียงหมดแล้ว
ครับ
คือใกล้ตายแล้วล่ะ
<laughs> บ้า
เหรอ
ยังหรอก พี่ยังต้องอยู่กับผมอีกนาน
ใครบอกเสียงเบาอีกอ่ะ
อ่า เจ้าแม่บี
โอ
เจ้าแม่บี
้ เสียงเบายังไงเนี่ยปากจะแทบจะอมไมค์อยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวแล้วเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงมาดูหน่อยนะ
ดังแล้ว ดังแล้ว
ดังแล้วเหรอ
ดังแล้ว ดังแล้ว
ที่แทบจะอมไมค์เลยเนี่ย
ไมค์พี่ลูกน้ำนี่หนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไมค์ผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคิดดูดิ เออ
แทบจะอมแล้วนะ
อ่าผมจะพูดห่างๆให้แล้วกัน
ไม่เป็นไรพูดไปเถอะอยากทำอะไรก็ทำไป
<laughs> จะได้จะได้ใกล้เคียงกัน โอเค
อืมไม่เป็นไรละช่างมันนะไม่ได้ว่าเราเสียงต่ำเสียงมากเลยนะ
เออ อย่างน้อยก็ยังได้ยินเสียง
ไม่ได้คอนเสิร์ตนะ
คอนเสิร์ตเขาก็ต้อง set up เขาต้อง mix ให้ดี
อืม เอานายหนามมายัง
ยัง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 
อืม
มีแต่มาแต่เหนือในสนาม
สิบหกคัน
นี่เหนือในสนามมานี่
ดูลูกดูลูก
<laughs> มาดู มาชมเรียกว่ามาชม
<laughs> เป็นการแข่งครั้งที่สอง
ครับ
เมื่อวานครั้งแรก
สุดยอดนะ
อืม
อืม
แต่สตาร์ทช้านิดนึง
ผมเสียดายผมเกิดไม่ทันพวกพี่ๆแข่งกัน
โอ้ยคุณดูจากภาพเก่าเพ้อเยอะเลยนะ
มันมันดูภาพเก่ามันไม่มีภาพเคลื่อนไหว
<laughs>
ผมอยากดูว่าเทคนิคลายเลยมันเป็นยังไงเออ นั่นแหละคือเรา
มันเป็นเบสมันเป็นไอเนี่ยนะ
เบต้ากล้องเบต้าใหญ่ๆแล้วก็ม้วนวิดีโอเทป
เออ
วี เอช เอส
ใช่
ซึ่งสมัยนี้ก็ไม่มีใครเอามานั่งกอมานั่งลงเป็น เอ็ม พี สี่ อะไรให้เราดูหรอก จะได้รู้ไง
เอามา กี่รอบนะ
สิบอ่าหกรอบหกรอบ
หกรอบครึ่งเดียวนะ
ครับ
ครึ่งเดียวของความแรงนะ
ครึ่งโหล
ครึ่งโหลของ Thailand Super Series
ครับ
แรงสุดปิกอัพสิบสองกับ สองพัน
ใช่
แล้วก็รุ่นใหญ่สิบห้าเลย
ใช่วิ่งกันประมาณสามสิบ สามสิบโล
ครับ
สามสิบโลครับ ความมันของรุ่นนี้ก็คือว่าเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่
มีการถ่วงน้ำหนักกันเกิดขึ้น
มีถึงพันสามไหม
ไม่มีพี่อีก
รุ่นนี้เขามี C พัทนะ
อ่ามือใหม่
มี C พัทกับ C ธรรมดา
ใช่
C ธรรมดานั่นคือมือใหม่
ครับ
C พัทคือชั้นสูงคนรับรางวัลแล้ว
ใช่ ครับ
เขาจะมีรางวัลให้นะ
ถูกต้อง
ห้าถ้วย
ครับ
ฉะนั้นเมื่อวานนี้จบไปเนี่ยเขาต้องมีการถ่วงหนักนะ
ใช่ครับ
หลายทีต้องมาดูว่า C ไหนวะถ่วงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่เพื่อความ
สามตำแหน่ง
balance ไม่งั้นมันจะทิ้งกันหายเกินไปไม่หล่อ
ใช่ใช่ อ่า อือฮึ
นี่ก็เป็นกราฟิกครับของรายชื่อนักแข่งนะครับในสนามที่สอง
นี่มันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนฟุตบอลโลกเลยเหรอ
เอ้าทีมงานเขาพัฒนาแล้ว
อืมจนเราอ่านไม่ทันนะ
เจ๋ง ฮะไม่เป็นไรฮะเราอ่านจากจอเรา
เอาละผู้ชมอย่านึกว่าเป็นเทศกาลกินเจนะครับ
ครับ
ธงเหลืองนี่ก็บอกให้รู้ว่าให้ชะลอนะฮะแล้วก็ห้ามแซงนะฮะ
ครับผม
เข้าตำแหน่งที่เดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยใหม่นะฮะ
อ่า
อย่าไปคิดอะไรมากนะครับยังไม่ถึงเทศกาลกินเจฮะ
แย่แล้ว พี่ลูกน้ำมีคนแซวพี่ออกไมค์ออกออกทางไลน์อีกแล้ว
ว่าไงกัน
สาวที่สอคิดถึงนะลูกน้ำมากเขาฝากมาห้าห้าห้า
ไอ้เต้ย
ทำไมพี่รู้
โธ่เอ้ยมันไปที่เดียวกันนะ
<laughs> อะไร
อืม
เจ๋งไปเลย สอนี่อะไรฮะสอโบตันเหรอฮะ
ไม่สอสาม
อ๋อสอสามคืออะไรฮะ
ข้างๆกับโตต้าบางกอกสาม
อ๋อ
สลีลาเวศสาม
อ่า
คือเขาเรียกอยู่นะอะไรนะอะไรสามนะถนนน่ะ
ผมไม่รู้จัก
อืม
พระรามสาม
ใช่
อืม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ผม ครับผม
ไอ้เต้ยนี่มันเล่นแรงนะเนี่ย
<laughs>
เมียไม่มาดิท่า
ไม่มาไม่มา
ใช่ไหมล่ะเลยกล้าออก
ใช่
กาแฟหน่อยนะเต้ยนะรักกันหน่อย ปลาละห้าแดง ห้าแดงดับครับออกสตาร์ท
ดับแล้วครับ ออกสตาร์ทณเวลานี้สิบหกคันครับสตาร์ทน่าจะเคลียร์ครับ
นี่ ทีมงานทีมช่าง อย่าออกอย่างนี้นะ ต้องให้รถสตาร์ทไปก่อน แล้วค่อยวิ่งเข้าไป ไม่งั้นอันตรายเจ้านี่ pit wall ดูด้วย ระหว่างรถที่ปล่อยออกไปเนี่ยยังไม่เลยเส้นสตาร์ทเนี่ย ไม่ให้ใครวิ่งข้ามไป เกิดมันเกิดปัญหาอย่างเมื่อวานนี้ชิ้นส่วนจะตัดคอตัดหู ประกันชีวิตไม่จ่ายนะ
จ้า
ใช่ไหมวะ
ใช่พี่ไม่จ่ายพี่อยู่ในจุดซุ่มเสี่ยง
อืม
มาดูกันครับโค้งแรกครับผ่านเราไปแบบเมื่อกี้นี้โค้งสองโอ้โหสวยงาม
จ้า อืม
รถสิบหกคันครับ
ครับ
มีการแบ่งเป็นสาม สามช่วงสามระยะละ
ออกโค้งสามมาละ
ใช่ครับโค้งสามโอ้ดูครับเบียดเบียดเอาแปะไปสามคันแล้วก็ไหลมา
เอ้ยเอ้ยอ่านั่นนั่นนั่น นั่น
ดึงกลับมาได้ครับเบอร์ห้าห้าอาจารย์เฟื่องครับ
แทนที่กระทิงจะขวิดกระทิงโดนขวิด
โอ้ กราฟิกนนควีดครับงงไปเลยครับวันนี้อาจารย์เฟื่องแม่ควิด
<laughs> เขาไม่เขาเมื่อกี้เขาไม่เรียกกระทบกระทั่งนะเขาเรียกกระแทก
ครับ กระแทก <laughs> ยังดีไม่มีแดกดันด้วยนะฮะโดนแปะกันไปเมื่อกี้นี้ตำแหน่งเปลี่ยนครับโอ้โหนี่ครับจังหวะไฮไลท์ของเราให้ดูกันด้วยความรวดเร็ว ดันกันอย่างนี้เลยอ่ะดูต่อครับตำแหน่งเปลี่ยนไปเดี๋ยวรอดู
อย่าเรียกว่าดัน
ครับ
ถ้าดันต้องเอาหัวเข้าหา
เรียกว่ากระแทก
เออ
อ่าเบอร์ห้าห้าเบอร์สามเบอร์หกสิบสี่ครับ
<laughs>
มาดูต่อครับตอนนี้ครับหกสิบสี่ขึ้นมาครับเป็นอันดับที่หนึ่ง
พูด work ไม่ดีก็โดนนะ
ครับพี่เป๋เลย
<laughs>
อู้เป๋แรงด้วยนะ
อาจารย์เฟื่องอ่ะ
เออจันเฟื่อง
ตกใจเลยนะ
ตกใจดิล่วงมาอยู่หกเลย
แก แกนี่ก็เข้ากาดเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย
เกือบแล้วดีว่าดึงกลับมาทัน
อยู่ในหญ้า
หกสิบสี่ครับณขนาดนี้นำอยู่
ครับ
อาร์ เอ็ม ไอ
ภาพเต็มในห้อง control นะ
อาร์เอ็มไอ ฮะ
เห็นชัดนะ
ครับผม อาร์ เอ็ม ไอ อาร์ เอ็ม ไอ แล้วก็เพาซ่าตามลำดับ
อ่า โอ้เขียวเออนี่อาร์ไอเด
ครับผม
สีดีสีสีแบบ
ไหนสีเขียวตรงไหนมันสีน้ำเงิน
เออน้ำเงินโอ้
เออ
ตาไม่ได้บอกสีเลยพูดผิด
ไม่บอดไม่บอดไม่บอดมาแล้วครับเข้าโค้งทีสิบสองยิงตรงมา
เอ้ยเอ้ยเอ้
อ้าวหลุดไปอีกสองลาโมย
ย โอ้ยเข้ามาเต็มแพ็ค
เออหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวมีดู มีเขาเรียกอะไรนะอีกแล้ว
run off area หลุด
กระทบกระทั่ง
ครับ ตำแหน่งเปลี่ยนเละเทะเลยครับก่อนที่จะผ่านมาที่บริเวณจุดสตาร์ทครับ
โอ้โห รถมันเล็กไง มันโดนแล้วมันหมุนเลยนะ
ใช่ครับ ตำแหน่งเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหอะไรกัน
กลุ่มแรกสองคัน
อ่า
พอกลุ่มสามนี่เข้ามาพร้อมกันสี่คันเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็มีลื่นไหล
ใช่
แล้วก็มีการกระทบกระทั่ง
ครับ
กระแทกหลุดออกไป
ตำแหน่งก็เลยเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ
ครับ อะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดนั้นอยู่ในกฎกติกาครับ
ครับ
อยู่ที่ห้องใหญ่ control จอยี่สิบสี่จอนั่นแหละ
ยี่สิบสี่จอ
ใช่แล้วก็มีการทำงานของ control
กี่ล้าน
สจวตนะฮะในสนาม
ครับ
race director ผู้ช่วยช่วยกันดู
เยอะมาก
เพราะว่าแต่ละมุมจะมีจะมีกล้องเหมือนกันเลยนะ
ครับ
เนี่ยก็ดูดูดูนี่ภาพ ภาพอะไรนะภาพไม่ เห็นไหม
อ๋อ
ภาพไม่เร็วไง
หลุด run off แล้วก็ดึงกลับมาแล้วก็ไปชนโอ
อ่า นี่
้ ดีครับ เราได้เห็นชัดๆว่ากล้องของพวกเรามีประสิทธิภาพ มีทุกมุม
สามารถเรียกดูได้
ชัดเจน จะสั่งได้อับดุล
เอาละกระทิงผมเป็นไงมาแล้วเป้
เป้เมื่อวานนี้
ไอ้ปอนนะเป้
เป้เป้เป้
ปอนเด อ๋อเป้ใช่ไหม
เป้รุ่นเล็ก ปอนรุ่นใหญ่แต่ปอนรู้สึกว่าซุปเปอร์คาร์เมื่อวานไม่ได้ลง
อ๋อ
อ้าวมีแจ้งไดทูฮะ ไดทู
เดี๋ยว ต้องยกป้ายก่อนแต่เรารู้แล้วล่ะเดี๋ยวต้องดูครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้โอ้ยอีกครึ่งรอบ
ครับผม
ป้าย finish เนี่ย
ครับ
จะเป็นคนบ่งบอก
อ๋อ
สัญญาณโดยรับคำสั่งจาก control
ครับ
สมมติอย่างเงี้ย ป้าย finish ที่ติดถนนปุ๊บเนี่ย
ครับ
จะเป็นโทร คนที่โชว์ป้ายโชว์รูปโชว์ธงคันนี้มีอะไรปั๊บเขาจะมีป้ายได้ทูเขามาได้ทูแล้วมีหมายเลข
อ๋อ อ่า ครับ
ให้คุณเห็นนะให้คุณเบอร์นี้นะคุณต้องเข้ามาได้ทูนะ
อ่า เลยนี่เลยครับ
ใช่ไหม
ไดทูคันแรกเลยครับ หกสิบเก้า ครับ
เหรอ
ไม่ติดแล้วครับ
ไอไอเนี่ย
ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวฮะ
ไม่ได้ทูนะเนี่ย ได้เดี่ยวเลยเนี่ย
อ่า
ไปหลบหลบไปดีๆอ่ะไปต่อ
รัชกรรัตนวุฒิครับ พยายาม
เอออ่ะครับพยายามพยายามอยู่
พยายาม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไดทู
อ่าเห็นไหม
หมายเลข หกสิบสี่สิทธิรนพรหมสมบัติครับ
อ่า ไอไอเหรอ
อาร์ เอ็ม ไอ ซานาโก้ น่าจะเกิดจากเมื่อกี้นี่แหละที่พี่บอกว่าเป็นกระแทกนั่นแหละนะครับ กระแทกหน้าบิดเลย
control เห็นปั๊บเลย
ครับ
คำนวณเสร็จผิดกฎปั๊บสั่ง
ถูกต้องครับ
เรียกเข้ามาก็เลยนะอบรมบ่มนิสัยด้วยการ drop เข้า pit lane ห้ามวิ่งเกินสามสิบสี่สิบ
อ๋อ
แล้วก็ออกไปรอปากทางออก
อืม
จนกว่ารถทางตรงปลอดภัยถึงปล่อยออก
นี่คือความหมายของไดทู
คือการเขาเรียกนั้นลงโทษ
ครับ
ด้วยเหตุอะไรก็ตาม
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยการปรับด้วยเวลาเนี่ยมันก็จะทำได้การเขาเรียกว่า
ใช่
penalty ไง
อ่า
ปรับด้วยเวลาปรับด้วยได้ทู
ครับ
อ่าได้หมด
อืม
ก็เลยใช้ได้ทู
จ้ะ
ให้เรียกเข้ามาแต่ไม่ต้องจอดทำอะไรนะ
จ้ะ
ไหลค่อยๆไหลลงไปจนถึงปากทางออกพิษ
โอเค
แล้วรอสัญญาณการปล่อย
ครับผม
ก็คือว่าลงโทษเรื่องเวลารอบคุณหายไปนะ
ครับ นึกออกแล้วครับ
เออ
มา ดูต่อ
ได้นะ
ได้พี่ได้อยู่ ละเอียดดีชัดเจน กติกามารยาทส่วนหนึ่ง
เขาเรียกรัฐธรรมนูญแข่งรถ
ครับ
รัฐธรรมนูญแข่งรถ
มาดูต่อครับพี่น้องครับยังเหลืออีก สี่ รอบสนามหรือ สาม รอบกว่าๆรอบสนาม Chang International Circuit ครับณขณะนี้ครับตำแหน่งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
รวมถึงอันดับผู้นำอันดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
โดนขึ้นป้ายไดทูด้วย
ขณะนี้ถ้ามีกล้องนะ
ครับ
อยากจะจับผู้ช่วยเรานะ
ทำไมครับ
หน้าตาบ่งบอกไม่รับแขกเลย
ทำไมฮะ
ดูสิ
จะหลับฮะ
ฮะ
จะหลับจะหลับ
อารมณ์เสียเหรออ๋อผู้ช่วยเรา
อารมณ์เสียจะหลับอยู่ ครับ
ส่งข้อมูลมาเรื่อยๆกันวันนี้ก็รู้สึกนั่งพักอยู่นะ
ครับ
ปกติข้อมูลมาตลอด คนนู้นคนนี้เรามีข้อมูลจากคนนี้แหละ
อืม
น้องมิ้นใช่ไหม
น้องมิน น้องมิน น้องนง น้องนม มาดูกันต่อครับพี่น้องครับยังเหลืออีกสามรอบสนามนะครับ
ครึ่งทางแล้วเหรอ
ครึ่งทางแล้ว
โอ้
ตอนนี้ครับ
อันตรายเข้ามาละระวังครับ
ได้ทูแล้วหกสิบสี่
ระวังระวังครับอ่ากรรมการประจำจุดเรียบร้อยนั่น
ชะลอความเร็ว
เนี่ย เข้ามาความเร็วแล้วไม่ต้องจอดนะ
อ่า
ค่อยๆไหลไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจอดรอปากทางรอคำสั่งปล่อยออก
เสีย กำลังดูอยู่ว่าเสีย
อ้าวเบอร์เก้า
เบอร์เก้าเอาขวางเองเลย
ขวางทางหมุนเองลิโพ
เออ
เพชรใช่ไหม
เบอร์เก้าธนวิทย์นะฮะ
ไม่ใช่เบอร์เก้าไม่ใช่เพชรธนวิทย์ธนวิทย์
ธนวิทย์ธนวิทย์
เป็นเบอร์เก่าของมิกเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้หกสิบสี่ได้ทูเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ต้องดูครับว่าตำแหน่งที่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เนี่ยจะสามารถไล่ได้หรือเปล่าอีกสามรอบที่เหลือ
เขานำอยู่นะ
ก็ต้องโดนทำโทษตามระเบียบ่
ใช
ตามวาระกันไป
แต่นี่ก็โดนลำทำโทษยังไงเราไม่ทราบ
ครับ
คือเรารู้ว่าเขาถูกลงโทษแน่
ใช่
แต่การลงโทษด้วยข้ออะไรเนี่ยเราไม่สามารถรู้
ใช่
อาจจะตั้งแต่รอบแรกก็ได้หรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ ตอนนี้ครับ
แต่รู้ว่าถูกทำโทษ
หัวแถวครับห้าสิบห้า
อ้าวมาแล้วอาจารย์เฟื่องเหรอ
สามยี่สิบสอง
อาจารย์เฟื่องเหรอ
ใช่ครับขึ้นมาหนึ่งเลยฮะ
อาจารย์เฟื่องเมื่อกี้โดนหายไปข้างนอกเนี่ย
ก็โดนตบไปเมื่อกี้ไง แล้วพอหกสิบสี่เข้าพิษก็
ไปพูดอะไรกับเขาไม่เพราะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เขาถูกตบ
เมื่อวานก็ตบไปทีหนึ่งเหมือนกัน
อ่าไปตบเขาดิ
ครับ
เอาวันนี้โดนเลย
โดนเลย
อืมเอาสองสองเป็นไง
เพชร เพชรครับเพชรกำลังจะโดนกระทิงครับกระทิงประกบหน้าหลังเลย
แล้วนี่สองยี่ห้อเลยนะเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย
เออ ครับ
ลิโพกับกระทิงเนี่ย
กระทิงแดง ลิโพ เอาเอาเดี๋ยวดูยี่สิบสองครับว่าเป้วันนี้จะสำแดงเดชอย่างไรกับหมายเลขสามลิโพ
อ่า แล้วข้างหน้าอาจารย์เฟื่องกับเป็นกระทิงนี่
อ่าวันนี้อาจารย์เฟื่องคงจะคุย้ยาวครับ
โอ เอาแล้วไปอัพ
โอ้ยสวยงามครับลายของหมายเลขสาม
สายสามบอกเพชร no I'm sorry
ครับ หลุดหลุด
ให้ไม่ได้
หลุดเข้าไปครับ
ครับ
หลุดเข้าไปเปิดเข้ามาครับยี่สิบสองนี่เปิดโอกาสให้เข้ามาได้
อืม เอ๊ะคุณประทีปบริสุทธิ์สุนทร
โอ้โห
ถ้าคุณมีเวลาว่าง
โอ้ยแปะไปแล้วครับเรียบร้อย้เรียบร้อยครับเป้หลุดอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ขึ้นแล้วครับลงบอกกวดขนาดนี้หมดสิทธิ์
อ้าวเอ ย เอ้ย โดน โดนยังไงอ่ะ
หลุดลายหลุดฮะรถ
มองไม่ทัน อ๋อหลุดลายใช่ไหม
รถบานแล้วไปกระแทกกับหมายเลขสาม
อ๋อหลุดไปก่อน
หลุดไปก่อนแล้วไปกระแทกสาม
แล้วหมุนไปโดนไม่ไม่ใช่มีใครดันนะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
อ๋อ
โอ้โหสามนี่วันนี้เสียวเสียวหลายดอกมากครับ
แกโดนด้วยตัวเองเนี่ย
โดนด้วยตัวเองครับนี่ฮะดูฮะ หลุดเองครับปากเข้าไปหลุดลายไงฮะบานมาลายเป็นของหมายเลขสามอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โห ตาวีตามมาเลย
โอ้ยสุดยอด
ตาวีตามมาแล้ว
จ้ะ ตอนนี้ครับความตกกดดันครับของ ห้าสิบห้า เริ่มสบายใจมากขึ้น
ครับ
เพราะยืด
การเฟื่อง
จันเฟื่องคุยอีกเป็นปีครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นโพเดียมนี่คุยยาวเลยเหรอ
คุยยาวเลยครับ
คุณรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้ครับรู้รู้รู้แกพวกทฤษฎี
โอ้โห คุยยันสนามดิฟเลยใช่ไหม
แน่นอนทฤษฎีแกเยอะ
เดินสบายเลยดิ
สบาย
ยืดนะ
ยืดฮะเยอะ
ไหล่ตรงหัวเชิด
อ่า ป่านนี้เดี๋ยวกลับไปปั๊บรีบโทรหากีกี้เลยบอกพี่ผมทำได้แล้วพี่ที่หนึ่ง
โทรไปเยอรมันนะ
เออเขาไลน์ไปก็ได้พี่สมัยนี้เออ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
น่าสงสารสำหรับหมายเลขสามครับโดนไปดอกดอกใหญ่ๆเพชร
พ้นอยู่นะ
เออ
คุณประทีปบริสุทธิ์ธร
ครับ
คุณแวะไปที่ทีมหน่อย
ดูแล อ่า
เอาลิโพมาหน่อยดิ
อ๋อโอเค เอามาให้ชื่นใจหน่อยใช่ไหม
จ้า
อืมตามนั้น
นี่มาแล้วหมายเลขอะไรเนี่ย
มา หมายเลขห้าสิบสาม
ห้าสิบสามพาวซ่า
ครับ
โอ้นี่หนึ่งในน้ำมันเครื่อง
สุรชัยหลุยประเสริฐครับ
อ๋อเอานี่แต่ก่อนแข่งมาไม่เล็กนี่ขายรองเท้าด้วยจำได้ไหม
จำได้ครับ
เออ
วันนี้วิ่งดีมาก
ใช่เอาเขามาจากวันเมกเลสนะ
อ๋อ
แน่นมากตอนนี้เขาไล่เบอร์อะไรอยู่เนี่ย
ไล่สามไง
อ๋ออยู่อันดับอยู่อันดับสามอยู่เหรอ
อันดับสามแล้วก็ไล่เบอร์สาม
โอ้ย
แสดงว่าชอบเลขสาม
ช้า
เอ อ
ไม่ธรรมดานี่เนี่ยสุรชัยเนี่ย
ใช่ครับอีกสองรอบสนามครับสำหรับ
ครับ
Thailand Super เอ่อ Eco
ครับ
บอกแล้วว่ารอบน้อยๆแต่ว่ามันทุกดอกครับไม่ต้องห่วงกล้องจับให้ดูอันดับสองกับสามครับส่วนอันดับหนึ่งนั้นหายไปจากวงโคจรแล้ว
ปิกอัพเตรียมตัว
ปิกอัพใช่
Thailand Super Pickup เตรียมรถไว้ให้พร้อมนะ
ใช่ สิบสองรอบ
พอ เอ่อพอจบปั๊บนี่นะ
ครับ
ก็เคลียร์ปั๊บก็ตามเวลาเลยนะ
ถูกต้อง
สัญญาณแต่ลมปากทางพิษเปิดไฟเขียวห้านาทีนะ
ครับ
ออกไม่ทันไม่ติดไฟแดงยาวนะ
ถูกต้อง
Final lap ครับจอน
Final Lap
ร้ายสุดทอบ
รอบสุดท้าย
ขอบคุณครับไม่งั้นมุกแตก
ครับ มุกแป๊กมุกแป๊ก
เสียงดังอยู่ไหมตอนนี้แทบจะอมไมค์แล้วเนี่ย
จ้ามาดูต่อครับความมันความเร้าใจอีกหนึ่งรอบที่เหลือครับพี่น้องครับรับชมกันได้นะครับผ่านระบบสตรีมมิ่งรวมถึง YouTube รวมถึง
ครับ อ่า
ช่วงบ่ายๆทาง True Sport เอช
อ่า
ดีสอง
อ๋ออันนี้ต้องบอกว่ารายการนี้เขาเรียกว่าความสุนทรีใต้ฝ่าเท้าฉบับย่อ
ตำแหน่ง จ้า
คือระดับอีโค
อ่า
เดี๋ยวรุ่นต่อไปนี่ความสุนทรีใต้ฝ่าเท้าในรถปิกอัพ
ยาวๆใหญ่ๆ
โอ้เป็นการแข่งรถมาเป็นกี่คันนะเกือบยี่สิบคัน
ครับ
เต็มเต็มเลยมาเกือบทุกยี่ห้อยกเว้นยี่ห้อเดียว
ครับ
เอาสองยี่ห้อเดี
ทาทา
นิสสันด้วย
อ่านาวาร่า
ปกติแล้ว วลิตแข่งนิสสัน
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนมาขับคุณซูสุ
ดี ดีแม็ก
ขับคุณสุสุ
ครับ
ไปเรียกอีมันชื่อไม่เพราะ
ครับ
คุณสุสุ
ไปไปมาๆครับตอนนี้ครับน่าจับตามองอีกตำแหน่งหนึ่งครับโผล่ขึ้นมาแล้วหมายเลขสี่สิบหกครับเบียร์นฤชิตเกียรติมณีศรีครับ
จ้ะ ใคร จากท้ายนะ
ครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่
โอ้ยจากท้ายขึ้นมาที่สี่
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ โคด
เขาชื่ออะไรชื่อเบียร์เหรอ
ชื่อเบียร์โอ้ยจะจะมีโอกาสครับมีโอกาส
เอ้ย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 พยายามไล่อยู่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 
ห้าสิบสามสุรชัยลุยประเสริฐครับต้องใจเย็นๆครับ อีกครึ่งรอบที่เหลือนี่เขาจะไหวหรือเปล่า
หาโพเดียมห้าตำแหน่งสิ
อ่าใช่
โอ้ก็ไล่จริงนะเนี่ย
พี่ว่าไหวไหม
ไม่รู้แต่แต่แต่เบียร์เนี่ยบอกว่า
โหด
บูมาก
บูฮะนี่ฮะ
คนที่ขี่มอไซค์นี่สายตาลายดี
ใช่ครับไม่กลัว
ครับ
คุมรถดี เอาครับเปลี่ยนลายนะครับสี่สิบหกครับกับห้าสิบสามครับไฮไลท์ในขนาดนี้อันดับที่สามกับสี่
ทันไม่เอ่ย
สุรชัยลุยประเสริฐ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะสุรชัย
อ่า
อย่าล้นโอ้ยเบียร์เสียบซ้าย
นาริชิตเกียรติบดีศรีสี่สิบหกครับ
ขยับกลับขวาโอ้ห่างกันสองช่องรถ
ไม่ผลีผลามครับไปเรื่อยๆ
ถ้าหลุดนี่ไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าไม่หลุดถ้าไม่เสี่ยงอะไรมากก็ยังอยู่นะ
ถูกต้องฮะ
ขึ้นมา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 
สุดแล้วสุดแล้วครับ โค้งทีสิบสองเปลี่ยนลายครับ
ขึ้นมาเสียบขวา
เตรียมตัว
เสียบขวา
อันดับหนึ่งเรียบร้อยครับ
หนึ่งดูจอ
ห้าสิบ สามด้วยไม่ทันปิดท้ายด้วยเก้าเก้าครับ
สอง ครับ
ณัฐพลแก้วกาญจนเศรษฐ์ มันเนาะ
อืม
สนุกมากครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ปากทางพิษเป็นเวลาอะไร
ตอนนี้จบลงไปก็จะถึงช่วงเวลาของ
รุ่นต่อไป
Thailand Super Pickup ปากทางออกพิษจะเปิดในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบ อ่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณ
ก็มีเวลาอีกสิบนาที
เออ
ตอนนี้สิบสี่เก้า
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เอาละจบเรียบร้อยสำหรับความสุนทรีใต้ฝ่าเท้าในรุ่นประหยัด รุ่นต่อไปนี่เป็นเรื่องราวของรถเชิงพาณิชย์
ครับ
สามารถนำไปขนของได้ ขับเล่นได้แต่ไม่สามารถมีของบรรทุกบน รถกระบะเวลาแข่งขัน นะเขาห้ามใส่ของนะเปิดฝาท้ายได้มีเหล็กขั้นได้ดึงตัวถังได้
ถูกต้อง ครับ
แต่ห้ามบรรทุกของมาแข่งนะ
ใช่
สมัยก่อนนี่ผมบรรทุกแป๊บ ผมมาแป๊บลง
แต่จริงๆ
ผมก็แข่งรุ่นนี้เลย
แต่จริงๆตอนนี้บรรทุกได้แล้วนะ
อะ
ต้องบรรทุกไงถ่วงน้ำหนัก
ถ่วงถ่วงน้ำหนักเขาจะให้ ถ่วง
This is how we fucking party.